หนึ่งนาทีกับกปถ.
ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่อาจจะมีการขับรถท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ถ้าหากผู้ขับขี่ต้องการจอดรถซื้อของริมทาง ควรจะให้สัญญาณไฟล่วงหน้า เพื่อให้ผู้ขับขี่ที่ตามหลังมาเปลี่ยนช่องทางเดินรถได้ทัน หากรถจอดเสียหรือเกิดอุบัติเหตุ ควรจอดรถให้ชิดไหล่ทางให้มากที่สุด หรือเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน และนำป้ายเตือนมาวางไว้ ห่างจากรถที่จอดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร เพื่อให้ผู้ขับขี่อื่นมองเห็นได้ชัดเจน ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ส่วนกรณีผู้ขับขี่ง่วงนอน ให้นำรถจอดพักหลับบริเวณที่ปลอดภัย อย่างเช่น ปั๊มน้ำมัน หรือจุดพักรถ แต่ไม่ควรจอดพักหลับริมทางเด็ดขาด เพราะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ รวมทั้งควรหลีกเลี่ยงการจอดรถถ่ายภาพ หรือชมทิวทัศน์ข้างทางตามแหล่งท่องเที่ยว โดยเฉพาะเส้นทางขึ้นเขาลงเขา เพราะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูง หากต้องการถ่ายภาพหรือชมวิว ควรจอดบริเวณจุดจอดที่กำหนดไว้เท่านั้นครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม